สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนนะครับ วันนี้นะครับผมจะมาแชร์ประสบการณ์นะครับ ประสบการณ์ของผมก็คือ น้ำมูกไหลนะครับ น้ำมูกไหล แบบไหลตลอดทั้งวันทั้งคืนไหลทั้งวันเนี่ยครับจะรู้ว่า เราเครียดหรือว่าอากาศเปลี่ยนนะครับ มันก็จะไหลไหลไม่หยุด กินยา แก้แพ้อย่างเงี้ยครับก็ยังไหลอยู่นะครับ วิธีการประสบการณ์ของผมนะครับ ผมจะไม่ค่อยชอบกินยาไอ้ ลูกบาลขนาดไหนนะครับ ผมก็ไม่ค่อยชอบกิน ส่วนมากผมจะ ใช้สมุนไพรนะครับ เวลาน้ำมูกไหลเนี่ยวิธีแก้ของผมก็คือ มันไหลมากๆมันทำอะไรไม่ได้แล้วครับเนี่ยครับ หาทิชชู่นะครับมาอุดเสร็จ พออุดเสร็จแล้วเราก็ ปิดอย่างเงี้ยแล้วก็ไม่มีใครรู้นะครับ แล้วก็ทีนี้มันไหลก็มาอยู่ตัวนั้นนะครับ สาเหตุที่มันไหลก็คือ โพรงจมูกเราแดงนะครับ อาจจะมีการอักเสบนะครับ คือ เรา สืบจมูกบ่อยอย่างเงี้ยครับ มันก็ เราเปิดเป็นภูมิแพ้อย่างครับ แล้วก็เริ่มจาก โพรงจมูกมันจะแดงมันจะอักเสบนะครับพออักเสบแล้วมันก็แสบแสบคันๆแสบแสบคันๆ พอแสบแสบคันๆนะครับ มันก็จะทำให้เรา ไอ้ น้ำมูกไปกระตุ้นน้ำมูกให้มันไหลนะครับ ทีนี้ทำอะไรก็ไม่ได้ครับ พอมันไหลเยอะๆนะครับ พอไหลเยอะๆก็ หงุดหงิด แล้วก็ถึงจะนอนพักยังไงก็ไหลอยู่ ก็ต้องใช้แก้ปัญหาครับ ถึงจะทำงานได้นะครับ อุดปุ๊บแล้วก็เอาแมสปิดจมูกใส่ไว้นะครับ มันก็จะอุ่นข้างในเราก็หายใจทางปากเอานะครับ แล้วทีนี้อันนี้มันก็แค่แก้แค่ ช่วงเวลาเราทำงานเราจะทำได้นะครับ ถ้าทำอย่างเงี้ย แต่ถ้าทีนี้เราก็หาสมุนไพรมากินนะครับส่วนประสบการณ์ผมก็คือ ผมจะหา เพชรสังฆาตนะครับ สมุนไพรเพชรสังฆาตนะครับ เอาไปแบบแคปซูลนะครับ กิน ก่อนอาหาร เช้าก่อนอาหาร2แคปซูล แล้วก็เย็น ก่อนอาหาร2แคปซูลนะครับ กินประมาณสัก3วันนะครับ โพรงจมูกเราเนี่ยก็จะที่มันอักเสบนะครับ มันก็จะหายนะครับ อันนี้เสียงที่ผมพูดนี่ก็คือ <laughs> อันนี้ผมจะ test ให้ดูนะครับ ผมจะ test ให้ดูว่า ผมจะแก้ ไอ้ วิธีการแก้น้ำมูกไหลแล้วเวลาเราทำงานเนี่ยทำไม่ได้ อุดเลยครับ พออุดเนี่ยโพรงจมูกก็จะอุ่นนะครับหายใจทางปากเอานะครับ แล้วก็ถ้าใครไม่ได้จริงๆก็กินยาแก้แพ้นะครับ กินยาแก้แพ้ยาลดน้ำมูกอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ผมก็ไม่ค่อยกิน ผมจะอุดเลยพออุดเสร็จผมก็เอาเพชรสังฆาตนะครับ มา กิน ก่อนอาหารนะครับ3 เวลาก็โอเคนะครับประมาณ ไม่เกิน3 วันครับ โพรงจมูกก็จะ ที่มันแสบอักเสบเนี่ยมันก็จะดีแล้วก็น้ำมูกก็จะไม่ไหลนะครับ ที่น้ำมูกไหลก็คือมันแสบอักเสบนะครับ พอมันแสบอักเสบ เดี๋ยวผมจะออกให้ดูนะครับ ตอนนี้ผมก็ไม่เป็นนะครับแต่ผมเทสให้ดูนะครับว่า อุดยังไงนะครับเอาทิชชู่อุดจมูกไปเลยแล้วก็ อันนี้ประสบการณ์ผมนะครับก็ บางทีผม เนี้ย เราน้ำมูกไหลตลอดเนี่ยเราทำงานไม่ได้ไปกินยาก็ คือบางทีไม่มีใครทำงานเนี่ยครับ ไปกินยามันก็กว่าจะน้ำมูกก็จะลดก็นาน อุดเลยแล้วก็เอาแมสปิดไว้นะครับก็หายใจทางปากนะครับ ที่ผมนี่ผมเอามาเทสให้ดูนะครับ แต่ผมตอนนี้ผมหายแล้วล่ะแต่ก็ ช่วงนี้อากาศหนาวนะครับก็โพรงจมูกก็ไม่ค่อยแสบ แต่ถ้ามันแสบอักเสบขึ้นมาหรือแดงๆขึ้นมาเลยฮะ กินเพชรสังฆาตครับ2 แคปซูลก่อน หรือว่าถ้าใครมีสดก็ได้นะครับ วิธีการกินเพชรสังฆาตแบบสดๆเดี๋ยวผมทำคลิปไว้แล้วนะครับ หรือว่า เพราะว่าเพชรสังฆาตเนี่ยมันเป็นยาแก้อักเสบที่ดีเยี่ยมเลยครับที่ผมลองกินดู2 แคปซูลนี่กินประมาณ วันหนึ่งนี่ก็รู้สึกเลยครับ ประมาณวันหนึ่ง รู้สึกว่ามันไม่แสบจมูกเนี่ยฮะ พอวันที่2ก็ เริ่มดีขึ้นเลยครับเนี่ยผมกินมาก็ดีขึ้นเลย น้ำมูกก็ไม่ค่อยไหลนะครับ ทีนี้พอน้ำมูกไม่ค่อยไหลเลยเราก็หลีกเลี่ยงการ อยู่ในฝุ่นนะครับก็ใส่แมส อากาศเย็นๆก็ให้ใส่เสื้อหลายๆตัวนะฮะอย่างผมใส่เสื้อหลายตัวนะครับ บางคนน้ำมูกไหลเพราะว่าใส่เสื้อแค่ตัวเดียวแต่ก่อนผมก็เป็นบ่อย พอใส่เสื้อหลายตัวร่างกายอบอุ่นเนี่ย น้ำมูกก็ไม่ค่อยไหลนะครับ เป็นการแชร์ประสบการณ์นะครับสำหรับทุกท่านที่ น้ำมูกไหลไม่หยุดเลยนะครับแล้วก็ทำงานไม่ได้นะครับ วิธีแก้ก็คือเอาทิชชู่ยัด ใส่เลย จากนั้นก็ใส่แมสปิดไว้ก็ไม่มีใครรู้หรอกครับ <laughs> ทีนี้ ก็กิน เพชรสังฆาตประมาณ3 วันนะครับ อาการก็จะเริ่มดีขึ้นนะครับเพราะเพชรสังฆาตเนี่ยมันมีวิตามินซีอะไรด้วยนะครับทำให้ สร้างภูมิคุ้มกันนะครับ แก้อาการภูมิแพ้ได้ดีนะครับ ที่ผมลองมานะครับ โอเคครับผมขอบคุณมากนะครับสำหรับทุกท่าน สมุนไพรเพชรสังฆาตนะครับ ก็มีทั่วไปนะครับ ก็ลองหา ดูแลตัวเองดูนะครับผมโอเคครับผมขอบคุณมากนะครับสำหรับทุกท่านที่รับชมขอบคุณทุกท่านที่กดติดตามนะครับ ผมสวัสดีครับ เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะหาอะไรที่มีประโยชน์มาแชร์นะครับ ผมสวัสดีครับ